สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับผม ถ้าเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้า ฟ้าครึ้มๆพี่น้อง เมื่อคืนก็ตก 3 เม็ด หลงดีใจอยู่พี่น้อง คิดว่ามันสิมาแฮง ฟ้าก็ครึ้มอยู่พุ้น มื้อนี้เลยให้น้องไอดีมานำ ย้านฝนตก เก็บบรรยากาศยามเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง อย่าหาว่าผมบ่พูดครับผม สิเคลียร์ดินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้ ได้หน่อหนึ่งพี่น้อง ตกบ่แฮงแต่ว่าไฟดับ ได้ยินข่าวว่าทางพุ้นแหละครับผม ทางบ้านเกิดผมพุ้นแหละ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นี่ฝนตกแฮงครับผม น้องส่งไลน์มาบอกว่าตกแฮงครับ ตกมาแฮงจังหน่อยนี่ โอ้ย เหมาะเลยพี่น้องเอ้ย มันผมก็เหลืองแล้ว ให้น้ำตลอดก็บ่ได้พี่น้อง เบิ่ง บ่เหลืองแต่มันเด้อ หญ้าก็ยังตายเนาะ หญ้าก็ตายว่าซั่น นะครับผม นี่มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆ ฟ้าก็ครึ้มอยู่ว่าจะตกบ่ตก เบิ่งเอาพุ้น แถวนี้ตายเบิดแล้วแถวนี้ เหลืองตายเบิดแล้ว นี่ขนาดให้น้ำมื้อนั้นอยู่นี่ ถ้ารดน้ำมันก็ต้องรดต่อเนื่องพี่น้อง เพราะมันแล้งครับปวดปีนี้ น้ำใต้ดินมันหมดเร็ว เพราะเขาเจ้าเจาะบาดาลหลาย ลมเริ่มมาแล้วพี่น้อง อยู่บ้านก็มีงานที่อยู่บ้าน งานแต่งครับผม ไฟดับตั้งแต่ตี 2 เขาเจ้าเอาเครื่องปั่นไฟมาเปิด ให้แม่ครัวเฮ็ดกับข้าว ก็ลุกมา ตอบคอมเมนต์ครับผม ผมตอบคอมเมนต์ตอนตี 2 ตอบคอมเมนต์แหน่ แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่ง ฝากคอมเมนต์ให้เขาไปเยี่ยม ก็ยังเยี่ยมท่านหมดทุกคนหรอกครับผม แบตก็ชาร์จแบตไว้ก็ไฟดับ อันนี้ก็เหลือแบตอยู่น้อยนึงครับผมมาถ่ายคลิปนี่ เริ่มล่มมาแล้วพี่น้อง นี่ก็ว่าสิผูกงัวก่อนครับผม ผูกงัวแล้วก็สิ เข้าบ้าน ว่าครับมีงาน นี่ก็มีหดงานศพครับผมนี่งานศพหมู่บ้านนี่แหละ ทางมาหน้านี่แหละ เพิ่นก็ว่า เขาก็ว่าเขาเผามื้อนี้แหละ งานแต่งเขาก็ เริ่มมื้อนี้กันครับผม งานศพก็แห่ไปพุ่นละทางบ้านผมพุ่นละ แห่ศพไปเผาที่วัด พอดี งานแต่งก็ กลางเต็นท์เต็มถนนด่วนพี่น้อง โอ้ยากครับผม ก็สิผูกงัวแล้วก็สิเข้าบ้านครับผมมาถ่าย บรรยากาศยามเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้ถ้า ฝนตกมาเปียกๆจักหน่อยก็ สัก 2-3 มื้อพุ่นละมันสิได้เอาปุ๋ยมาลง รอให้มันเขาดี ดูดกินน้ำกินท่าก่อนครับผม บ่แม่นว่าฝนตกปุ๊บ ฝนตกมื้อนี้มื้ออื่นเอาปุ๋ยมาใส่เลยเด้ ต้องรอให้เขา ให้หัวมันเขาดูดน้ำก่อนครับผมให้หัวมันเขากินน้ำก่อน ไปกินน้ำกินท่าก่อนค่อย เอาปุ๋ยมาลงให้เขา อย่างน้อยก็ 3 มื้อหรือ 5 มื้อครับผม ถ้าตกแห้งเด้อพี่น้องนี่ แต่ถ้าตกน้อยๆตกพอเปียกๆเท่านี้บ่ต้องใส่หรอกครับผม ปล่อยไปก่อนรอก่อน ถ้าเราเอาปุ๋ยมาลงเลยนี่ มันสิกลายเป็นการซ้ำเติมเขาอีก ต้องรอให้เขาปรับตัวก่อนครับผมเพราะ มันเขาขาดน้ำมาหลายเดือน ต้องรอให้มันเขา ได้กินน้ำก่อนครับผม ให้ดูดน้ำฝนกินก่อน รอให้ เขา ฟื้นตัวนะพี่น้อง จะ 3 มื้อหรือ 5 มื้อพุ่นล่ะ จะค่อยเอาปุ๋ยมาหยอดลงเทื่อน้อยเอา นี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง ครับผม ฝนเริ่มพอแปะพอแปะแล้วพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง นะฝากไปหอดลุงศักดิ์แค่ไหนในหมู่บ้านก็ได้ เพราะว่า ก็สิเขาเบิ้งไลฟ์สด บัดญาติโทรศัพท์ก็น้องไอดีครับผมน้องไอดีเพิ่น ของเพิ่นจอแตก ว่าจะเอาไปเปลี่ยนให้อยู่ แต่ว่ายังบ่มีเวลาเข้าตลาด ก็เลยบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดของลุงศักดิ์ Channel เพิ่นกำลัง ไลฟ์สดครั้งแรกครับผม ก็ฝากไปขอโทษขออภัยเพิ่น ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนำเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยถิ่มผม ขอบคุณหลายเด้อ ลุงศักดิ์ Channel เพจออฟ กับอีกโอ้หลายคนอยู่ครับผม ก็สิเอ่ยนามเอ่ยนี่ก็คือสิบ่เบิด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม ไปพบกันคลิปหน้าด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปผูกงัวกันพี่น้อง